อย่าไปถือสาน้องเขาเลย
ฟังชัดๆ ขวัญตอบประเด็นดราม่าลูกหม่ำจกมก
ห่วงเยอะเลยล่ะ
พีชหวงติ๊กสาวไหนก็ห้ามยุ่ง ดาราโชว์เสียวกระตุ้นค่าตัวงานอีเวนต์ สยบเกาเหลาบิยอนเซ่และรีฮาน่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ คืนนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะคะฝนนันทกาค่ะ
ครับผม พัชชมธรักษ์พัตโตะนะครับผมเจอกันในเวลาใหม่เราเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะครับ
ค่ะ ใช่
3 ทุ่ม 25 นาทีโดยประมาณที่สำคัญคือเราพบกันทุกวัน 7 วันเต็มๆเวลาเดียวกันนี้นะครับกับ Nine Entertain Night Live
ใช่ ไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ
ถูกต้อง
อ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ข่าวแซ่บของเราเพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรือนร่างของแทคภรัณยู
ครับ โอ้โหนี่แซ่บน่าดู
คนนี้ <laughs> แซ่บแน่ๆค่ะ
<laughs> เก็บอาการนิดนึง
<laughs> เราว่าแต่จะติดเรทหรือเปล่า
<laughs>
เดี๋ยวไปดูกันนะคะแล้วก็จะพาไปฟังความรู้สึกของภรรยาสาวคนสวยของพี่ติ๊กเจษฎาพรด้วยนะคะว่าเธอรู้สึกอย่างไร
ครับผมไปดูพร้อมๆกันครับ ทำไมฮะ
เมื่อใครหลายๆ คนอยากจะกินสามีของเธอ
คือเรียกว่าเป็นคำสามัญของสาวยุคใหม่ไปแล้วนะฮะ
ดิฉันก็รู้สึกอายๆเหมือนกัน
ใช้คำนี้ไม่ได้สอบถามอะไรเขามาก่อนเลย
นั่นน่ะสิต้องไปถาม
นะ วันนี้จะไปถามกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นต้องไปติดตามเรื่องที่สาวขวัญอุสามณีเนี่ยพูดส่งไปถึงเอ็มบุษราคำ
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวของหม่ำจกมกนะครับเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยตอนนี้เขามีประเด็นดราม่าเรื่องธุรกิจลิปสติกครับ
ไม่ต้องเครียดค่ะ เรื่องหนักกว่านี้พี่ขวัญก็เจอมาแล้ว
นี่คือคำปลอบใจที่สาวขวัญอุสามณีมีให้กับสาวรุ่นน้องเอ็มบุษราคำลูกสาวคนสวยของตลกร้อยล้านหม่ำจกมก หลังมีประเด็นดราม่าเรื่องลิปสติกกันแบบสดๆร้อนๆเป็นเพราะสาวเอ็มด้านโพสต์ขายลิปสติกตัวเองว่าของดีที่ไม่แพงเพราะของแพงๆก็ใช่ว่าจะดี ในวันที่ขวัญเปิดตัวลิปสติกพอดีค่ะทำเอาแฟนคลับขวัญนั้นไปรุมจวกสาวเอ็มในอินสตาแกรมงานนี้สาวหน้าบาร์บี้ชิลๆบอกไม่ซีเรียสเพราะรู้ดีว่าอีกฝ่ายไม่ได้มีเจตนาดิสเครดิตใครค่ะ
อย่าไปถือสาน้องเขาเลย คือน้องก็อาจจะไม่ได้มีเจตนาเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงประจวบพอเหมาะกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจน้องเขาด้วย เพราะว่า ใครก็ตามถ้าเกิดว่าทำธุรกิจในที่มันสุจริตเราก็ควรจะอุดหนุนช่วยกัน คนเรามีลิปสติกได้ไม่จำเป็นต้องมีลิปสติกแท่งเดียวในชีวิตอะ
ส่วนเรื่องถ่ายแบบคู่กับแฟนหนุ่มกอล์ฟพิชยะแบบสุดสวีทนั้น บอกเลยว่า feedback ขายดีเกลี้ยงแผง ส่วนจะมีเล่ม 2 3 4 ต่อไปหรือเปล่านั้น เจ้าตัวบอกว่าขอคิดดูก่อนค่ะ ก็เพราะหล่ออบอุ่นแสนดีแถมยังรักลูกมากขนาดนี้ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียม ถึงได้อยากได้ เอ้ย อยากมีสามีเลิศๆแบบหนุ่มติ๊กเจษฎาพรกับเขาบ้าง แต่คงได้แค่คิดนะจ๊ะ เพราะศรีภรรยาพีชสิตมนเขาห่วงมากๆค่ะ
อันนี้ไม่ได้ค่ะ ขอสงวนหวงไว้ส่วนตัวนิดนึง แชร์เป็นรูปแล้วกันขอแชร์เป็นรูป
คือก็ค่อนข้างหวงอยู่พอตัวใช่ไหม
หวงเยอะหวงเยอะหวงเยอะเลยล่ะ
หวงมากขนาดนี้เปลี่ยนไปอัปเดตเรื่องพัฒนาการของน้องเต้นลูกชายวัย3 ขวบบ้างดีกว่า ซึ่งคุณแม่พีชเผยว่าตอนนี้ลูกชายชื่นชอบการเข้าป่า และสำรวจธรรมชาติเหมือนคุณพ่อมาก แถมคุณสามีก็เริ่มมีความคิด อยากจะพาน้องเต้นไปทำรายการท่องเที่ยวด้วยกันอีกด้วยค่ะ จ้ำม่ำและน่ารักสุดๆไปเลยสำหรับน้องดีแลนวัย 6 เดือน ลูกชายของคุณแม่สุด strong ลิเดียสรันรัตน์ที่วันนี้คุณแม่อุ้มออกงานอีเวนต์เป็นครั้งแรก ซึ่งดีกรีลูกไม้ใต้ต้นแบบนี้ น้องดีแลนก็เลยแจกยิ้มสดใส ไม่มีงอแงให้เห็นเลยสักนิด ซึ่งกว่าจะได้ออกงานเนี่ยบอกเลยว่ายากมาก เป็นเพราะคุณพ่อแมทธิวหวงลูกชายเอามากๆเลยแหละค่ะแต่งานนี้ใช้เวลาไม่นานจึงสามารถรับงานได้ แถมคุณแม่ลิเดียคุยโวอีกว่าลูกชายเนี่ยเนื้อหอมฝุดๆ พร้อมมีงานพรีเซนเตอร์ติดต่อเข้ามาเพียบ แต่ตนก็เลือกรับเป็นงานๆไปค่ะ
คือพี่แมทก็แบบว่าเดียลูกเด็กไปหรือเปล่ายังไม่อยากให้ทำงานนู่นนี่นั่นพี่แมทห่วงลูก <laughs> ขนาดทุกวันนี้เดียเอาลูกแบบถ่ายรูปแบบว่าเดียไอไม่อยากให้ลูกแบบโตไปแล้วมีแต่กล้องจ้องแบบจ่อหน้าเขาอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเขาจะโตขึ้นไปแล้วไม่เป็นเด็กแบบธรรมชาติเดี๋ยวเขาจะโตเกินวัยอะไรอย่างเงี้ยปะคือเขาก็แบบเอ้ยห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนแนวจากเรื่องแม่แม่ลูกๆ มาที่เรื่องของหนุ่มสุดแซ่บแทค ภรัณยูกันบ้างดีกว่า หนุ่มคนนี้นี่มีรอยสักเป็น signature ประจำตัวไปซะแล้ว แถมล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งไปให้ช่างสักรูปเทพเจ้าซุส ซึ่งเป็นเทพเจ้ากรีกที่ขาขวาเพิ่มอีกหนึ่งลาย เพราะเชื่อกันว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่ และเป็นลวดลายที่สวยดี ส่วนใครที่มองว่าถ้าเกิดเบื่อจะทำยังไงนั้น หนุ่มแทคยืนยันหนักแน่นว่าไม่มีทางเบื่อแน่นอนนะจ๊ะ
ที่จริงเวลาสักเนี่ยผมไม่ชอบลบแต่ว่าผมอยากจะลองไปลองดูซิว่าถ้าลบด้วยวิธีเนี้ยมันจะโอเคไหมถ้ามันโอเคเราสามารถบอกคนอื่นได้ว่าเออลบแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
ยังไม่ได้คิดว่าจะลบรอยไหน
ไม่ลบรอยไหนอยู่แล้วครับ
แม้จะมีรอยสักเต็มตัว แต่หนุ่มแทคก็ไม่กลัวว่าจะไม่มีสาวคนไหนกล้าเข้าใกล้ เพราะว่ามีสาวๆจำนวนไม่น้อยที่หลงเสน่ห์คนมีรอยสักแบบนี้ค่ะ
นะ
อ๋อ ก็คือสักมาไงครับ
เป็นเรื่องรอยสักนะคะใน
ครับถ้าใส่เสื้อมันก็ไม่เห็น
บนเรือนร่างของแท็ก
ถูกต้องอย่างนี้นี่เองแหมแล้วก็คิดไปไกลนะครับผม
ก็ไม่ได้ติดเรทอะไร
<laughs> อย่าลืมครับคุณผู้ชมครับข่าวแซ่บๆแบบนี้เราจะพบกันทุกวันนะครับ
นะคะ
3 ทุ่ม 25 นาทีโดยประมาณ นี่เวลาใหม่ของเรา 7 วันเต็มๆนะ
ใช่แล้วค่ะข่าวต่อไปนะคะจะพาไปดูบรรยากาศนะคะการลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้นะคะซึ่งวันนี้นะคะทางทีมผู้บริหารอสมทรวมถึงทีมนายเทนของเราก็ได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
ครับ
กว่า 2 เดือนที่ชาวบ้านหลายร้อยชีวิตในตำบลฝาละมี อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง ไม่สามารถออกจากบ้านไปทำมาหากินได้ เนื่องจากมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องจากปลายปีที่แล้ว ซึ่งแม้ว่าน้ำจะไม่ได้ทำให้ทรัพย์สินและบ้านเรือนเสียหาย แต่สัตว์เลี้ยงทั้งวัวควายและพืชสวนไร่นา ก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมขังไปกว่า 2,000 ไร่ค่ะซึ่งอสมทที่เป็นสื่อกลางในการบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องภาคใต้ในโครงการอสมทช่วยผู้ประสบภัยสานใจประชารัฐนำโดยรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานผลิตเนื้อหาและรายการนายเศรษฐวุฒิจันวาวามและพนักงานของอสมทก็ได้นำถุงยางชีพน้ำดื่มปฏิทินพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและหมอนลายลิขสิทธิ์โดราเอมอนที่ส่งมายังอสมทศูนย์ภาคใต้จังหวัดสงขลามามอบให้กับชาวบ้านและเด็กๆที่มารวมตัวกันที่วัดควนฝาละมีเพื่อส่งต่อน้ำใจจากคนไทยทั้งประเทศมาให้ถึงมือผู้ประสบภัยในทุกๆพื้นที่ค่ะ
พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะประกอบอาชีพได้ เพราะว่า ฝนตกตลอดเวลาที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพตัดยางแล้วก็ทำการประมงนะครับ ยางเขาก็ตัดไม่ได้ ออกไปทำการประมงก็ไม่ได้ เนื่องจากฝนตกและลมแรงตอนนี้ก็เกิดปัญหาเรื่องฝืดเคืองในเรื่องการใช้สอยการใช้จ่ายในครอบครัวนะครับขอขอบคุณทางอสมทนะครับที่ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านผู้ประสบภัยก็ยังคงยิ้มสู้เพราะนอกจากระดับน้ำจะลดลงจนสถานการณ์เกือบกลับเป็นปกติแล้วอุทกภัยครั้งนี้ยังทำให้ได้เห็นกำลังใจจากพี่น้องเพื่อนร่วมชาติที่ส่งมาให้อย่างไม่ขาดสายอีกด้วยค่ะ
2 เดือนนี้คือ ทุกคนไม่มีงานทำต้องคือว่ามีอะไรก็กินช่วยเหลือกันไปแต่ว่าถ้าทำงานข้างนอกรายได้ไม่มีเข้ามามันก็ลำบากนะฮะแต่ว่าถ้าดูที่อื่นเขาแล้วเขาลำบากมากกว่าเรากำลังใจดีขึ้นนะฮะการทำงานเพราะว่าหลายๆคนก็ช่วยกัน
โดยในวันพรุ่งนี้นะคะคณะผู้บริหารและพนักงานชาวอสมทก็จะเดินทางไปมอบสิ่งของและส่งต่อกำลังใจให้กับชาวบ้านที่อำเภอระโนดและอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาและผู้ประสบภัยที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาต่อไปค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะให้กับพี่น้องชาวไทยด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวฝนกับพัตโตก็จะตามลงไปเหมือนกันพัตโตไปวันไหนคะ
ครับ พรุ่งนี้เช้าตรู่จะบินไปเลยครับผมคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเราเล็งเห็นแล้วว่าการช่วยเหลือไม่ใช่แค่ช่วงที่น้ำท่วมเท่านั้นแต่หลังจากนี้จำเป็นมากๆนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเยียวยาฟื้นฟูเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยชาวอสมทอีกกลุ่มหนึ่งชาวไนน์เอ็นเตอร์เทนอีกกลุ่มหนึ่งรวมถึงทัพศิลปินดาราจะเดินทางไปให้กำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือในส่วนต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่ด้วยกับกิจกรรมตลอดออนแอร์ครับ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นายตะเทนตลอนออนแอร์เตรียมซับน้ำตาชาวใต้คืนรอยยิ้มให้เด็กและประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดทัพศิลปินร่วมฟื้นฟูจิตใจและโรงเรียนที่เสียหายโรงเรียนที่ต้องการฟื้นฟูส่งภาพความเสียหายและสิ่งของที่ต้องการผ่าน facebook.com/nineentertain ก่อนร่วมกันมอบรอยยิ้มให้เด็กๆ 5 กุมภาพันธ์นี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชร่วมฟื้นฟูโดยผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้
อย่าลืมนะคะ เราไปเจอกันค่ะวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ที่เซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชค่ะ
เจอกันนะครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้มาถึงสกู๊ปพิเศษของเราพูดถึงเรื่องการออกอีเวนต์ของดารา
ค่ะ โอ้โห
หลายคนคิดว่าโอ้เป็นเรื่องง่ายๆไปเดินเฉิดฉายปั๊บปั๊บจบ
ไม่ใช่แล้วค่ะสำหรับยุคสมัยนี้นะคะอย่างวันก่อนนี่เราก็จะได้เห็นปูปรายานะคะนี่โรยตัวลงมาจากตึกสูงถึง
ครับ
40 เมตรคุณ
คนปกติไม่น่าจะสามารถทำได้นะฮะ
โอ้ ยากมากๆนะคะ
ถูกต้องครับแต่ว่ามูลค่าเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เป็นที่มาของเม็ดเงินจำนวนมหาศาลครับ
เพราะสมัยนี้มีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆแทบไม่เว้นแต่ละวัน ดังนั้นผู้จัดงานแต่ละคนก็เลยต้องดึงดาราตัวพ่อตัวแม่มาเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้สื่อไปร่วมงานนั้นๆ แต่เพราะสมัยนี้การแข่งขันค่อนข้างสูง และจะให้ดารามายืนสวยๆอย่างเดียวก็คงจะไม่เร้าใจสักเท่าไหร่ งานนี้เหล่าผู้จัดงานก็เลยต้องทุ่มทุนจ้างดารานักแสดงให้มาปีนผาโหนสลิงโชว์เรียกแขกซะเลยละค่ะย้อนไปเมื่อ 7 ปีก่อนซุปตาชื่อดังอั้มพัชราภาก็สร้างความฮือฮาด้วยการนั่งเฮลิคอปเตอร์เชิญถ้วยรางวัลในการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก 2010 มาลงกลางสนามแข่งฟุตบอลชื่อดังแห่งหนึ่ง ตอนแรกใครๆก็คิดว่าซุปตาชื่อดังคงจะไม่เอาชีวิตตัวเองมาทำงานเสี่ยงแบบนี้ แต่เพราะงานดังกล่าวเป็นงานที่ท้าทายซึ่งเธอไม่เคยทำมาก่อน เจ้าตัวก็เลยตกปากรับคำทำงานนี้ไปด้วยค่าตัว 300,000 บาท ซึ่งแน่นอนว่าการจะให้ดาราระดับตัวท็อปมาทำงานเสี่ยง ผู้จัดงานก็ต้องทำประกันชีวิตในวงเงินที่สูงลิบเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับเธอค่ะและเมื่อ 2 ปีก่อนช่วงที่ไม้นาแบ๊วเจนี่เทียนโพสุวรรณหันมาออกกำลังกายแบบเอาจริงเอาจังจนขึ้นแท่นเป็นไอคอนในการออกกำลังกายของคุณสาวๆ เธอก็โชว์ความแกร่งของร่างกายด้วยการเล่นกายกรรมโหนผ้ากลางงานอีเวนต์เรียกเสียงฮือฮาจากแขกที่มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนนางเอกสาวหน้าคมปุ๊กลุกฝนทิพย์นี่ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับงานที่เธอได้รับมอบหมายเป็นอย่างมากเพราะล่าสุดก็โชว์เสียวด้วยการโหนผ้ากลางงานอีเวนต์แห่งหนึ่งซึ่งสูงจากพื้นถึง 2 เมตร เรียกว่ากว่าจะได้ท่าสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเธอไม่มีพื้นฐานอะไรเลยค่ะแค่ปีนขึ้นผ้ายังไม่ได้แต่เพราะได้ครูเล้งราชนิกรมาฝึกซ้อนอยู่นานร่วมเดือนจึงทำให้บรรลุในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจค่ะและเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมานางเอกสาวปูปรายาที่ล่าสุดก็ใส่ชุดฮองเฮาสีเหลืองทองพร้อมโหนสลิงลงมาจากตึกที่สูงกว่า 40 เมตร ซึ่งลำพังแค่ชุดก็หนักจะแย่แต่เธอก็วาดลวดลายโบกสะบัดผ้าไปมาอีกต่างหากค่ะแหม่รับงานเสี่ยงขนาดนี้ใครก็ต้องคิดว่าเธอต้องเรียกค่าตัวในเรทที่สูงลิบลิ่วอย่างแน่นอนงานนี้สาวปูปรายายืนยันว่ารับค่าตัวเรทปกตินะจ๊ะแต่ที่ยอมรับงานนี้เพราะรู้สึกว่าท้าทายได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตค่ะ
เห็นไหมดาราสมัยนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สวยหล่อนะคุณผู้ชมค่ะจะมายืนยิ้มเฉยๆนี่ไม่ได้แล้ว
ครับ ต้องมี skill นะฮะ
นี่ ต้องมีทักษะหลากหลายด้านมากๆเลยนะคะปรบมือให้เลย
ซึ่งแน่นอนว่ารายได้ก็สมน้ำสมเนื้อนะครับเราจะพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ
ใช่
ช่วงหน้าจะไปดูภาพล่าสุดในโลกโซเชียลกันของแพทณปภาหลังจากที่มีกรณีเมื่อเช้านี้นะครับว่า
ค่ะ
สามีของเขาเนี่ยมีชื่อเป็นผู้ต้องสงสัยกรณีพัวพันกับแก๊งยาเสพติดครับ
ค่ะ
ได้เวลาของฮอตออนไลน์แล้วคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าความฮอตตั้งแต่
ค่ะ
6 โมงเช้าวันนี้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของสามีของ แพทณปภา
แพทณปภา
คุณเบนซ์อัครกิจนะครับดูภาพประกอบไปพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
หลายคนเนี่ยรู้จักคุณเบนซ์เรซซิ่งแล้วนะครับว่าเป็นสามีของแพทณปภาซึ่งตอนนี้เธอกำลังตั้งท้องอยู่อีกแค่ประมาณ 10 วันจะคลอดลูกแล้วนะครับ
อืม ตั้งท้องอยู่ ค่ะ
แต่ว่าเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยพัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติดของนายไซสนะแก้วพิมพา คนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายใหญ่ชาวลาว ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีการซัดทอดมีข้อมูลถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะครับจนพบว่าคุณเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการครอบครองทรัพย์สินจากการค้ายาเสพติด
อืม
จนเป็นที่มาของการบุกเข้าจับกุมบุกเข้าค้นตรวจค้นนะครับขออภัยเมื่อช่วงเช้านี้นะครับที่แมนชั่นย่านอินทามระ
อืม ผลตรวจค้นค่ะที่
51 ซึ่งที่นี่เป็นทั้งที่พักแล้วก็ร้านตกแต่งมอเตอร์ไซค์ของคุณเบนซ์อัครกิจด้วยนะครับพอเกิดเรื่องนี้นะครับทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนนะครับก็พยายามที่เห็นอยู่นี่คุณสารวัตรหมีนะฮะก็มาปฏิบัติหน้าที่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ สารวัตรหมี ใช่
อย่าเพิ่งสงสัยนะฮะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะเป็นหน้าที่ของเขานะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
พอเกิดเรื่องนี้ครับทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนนะครับก็พยายามติดต่อสาวแพทณปภาแน่นอนว่าไม่รับสายนะครับแต่ว่าเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยโพสต์ภาพล่าสุดของแพทซึ่งเราจะสังเกตได้ครับคุณผู้ชมครับจากภาพนี้เนี่ยคือภาพนี้เลยนะครับตาของแพทแดงแล้วก็บวมเล็กน้อยนะฮะลักษณะเหมือนกับว่าเพิ่งร้องไห้มานะครับข้อความด้านล่างบรรยายว่าตอนนี้สาวแพทไม่ทราบรายละเอียดอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นและไม่อยากให้สาวแพทต้องมารับรู้อะไรกับข่าวนี้เพราะกำลังจะคลอดลูกในอีก10วัน
ค่ะ อืม นี่ภาพนี้ค่ะ ค่ะ อา อืม ค่ะ
วอนให้แฟนๆทุกคนรอฟังคำพูดทั้งหมดจากหนุ่มเบนซ์เองทั้งหมดนะครับเรานำภาพนี้แชร์ให้แฟนๆได้ชมในแฟนเพจของไนน์เอ็นเตอร์เทน
อืม ค่ะ
หลายต่อหลายคนเข้ามาให้กำลังใจนะครับเพราะว่าแฟนคลับของสาวแพทรวมถึงหลายต่อหลายคนที่ติดตามข่าวบันเทิง
อือฮึ
จะรู้ว่าแพทคือผู้หญิงที่กตัญญูมากนะครับเธอ่เลี้ยงดูคุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์พี่สาวของเธอก็เป็นออทิสติกนะฮะแต่ว่าเธอเนี่ยกัดฟันสู้มากทำงานหาเงินเก่งมาก
ใช อะฮะ ใช่แล้ว
แล้วก็กตัญญูมากๆด้วยนะครับนี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดของฝั่งนี้ซึ่งแน่นอนครับล่าสุดเนี่ยเป็นพี่ชายของแพทนะครับที่ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวว่าเขาเนี่ยได้พูดคุยกับเบนซ์แล้วนะครับยืนยันว่าตนบริสุทธิ์นะครับมีหลักฐานทุกอย่างซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยเบนซ์และแพทจะออกมาแถลงข่าวร่วมกันนะครับที่ปปส.คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับเวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
15 นาฬิกาพร้อมบอกด้วยว่าแพทเนี่ยเธอมั่นใจ 100% ว่า
อืม
เบนซ์ไม่ผิด
ค่ะ
นะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวนี้ได้นะครับอัปเดตข่าวนี้ได้ทุกช่วงเวลาของข่าวทางช่อง
พรุ่งนี้ก็ติดตามได้ใช่
9 MCOT HD นะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วค่ะอะยังไงก็พรุ่งนี้ก็ติดตามกันนะคะสำหรับคืนนี้หมดเวลาของ NineEntertain Night Live แล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมของเรานะคะขอบคุณชุดพิธีกรจากกายสิทธิ์ด้วยนะคะคืนนี้เราสองคนลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
Entertain.